หลังจากในคลิปก่อนที่เราได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับ ETRAN สตาร์ทอัพผู้พัฒนาจักรยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทย ที่เพิ่งประสบความสำเร็จในการระดมทุนซีรีส์ A ด้วยมูลค่ากว่า สามจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท และมีการพัฒนาธุรกิจร่วมกับพันธมิตรทั้ง Summit Auto Body Pioneer Motor เอ็น ดี Rubber และ Nosta Logistics ล่าสุดมีข่าวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจอีกครั้ง เพราะเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ETRAN ได้ประกาศให้ลงทะเบียนออนไลน์ สำหรับผู้ที่สนใจเช่า etran myra ล่วงหน้า เพื่อรับสิทธิ์การจองชุดแรก โดยมีค่าเช่าเพียงวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และฟรีบริการเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่สถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ ETRAN Power Station สามารถขับได้ทั้งวันไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายน้ำมันและค่าบำรุงรักษาอื่นๆส่วนสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่ของรถนั้น ทาง ETRAN แจ้งคร่าวๆว่าจะเริ่มให้บริการได้ประมาณ แปด จุด คือพหลโยธินซอย ห้า แยกวงสว่าง เขตราชดำเนิน เขตสามย่าน เขตราชพฤกษ์ เขตวัฒนา เขตบางจาก และเขตรามอินทรา โดยบางจุดนอกเหนือจากนี้ยังอยู่ในระหว่างการเจรจา และมีแผนจะขยายเพิ่มขึ้นในอนาคตให้ได้ครบ หนึ่งร้อย สถานี ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกลุ่มเป้าหมายแรกของ etran myra คือกลุ่มไรเดอร์บริการ Delivery ในระยะใกล้ เช่น Food Delivery โดยเป็นการเช่าขับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเพียงวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พร้อมกับบริการเปลี่ยนแบตเตอรี่ฟรีหนึ่งครั้งต่อวันซึ่งแบตหนึ่งก้อนนั้นจะสามารถเดินทางได้ไกล หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร โดยทาง ETRAN บอกว่าการเช่ารายวันกับบริษัทนั้นจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายรายเดือนได้มากกว่า สองพัน ถึง สามพัน บาท เมื่อเทียบกับการซื้อรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไป ส่วนใครที่กำลังกังวลเกี่ยวกับการที่ต้องขับรถลุยน้ำในกรุงเทพมหานครในวันที่ฝนตก หมดห่วงได้เลยครับ เนื่องจากระบบของรถนั้นสามารถกันน้ำได้ในระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด สามารถลุยน้ำได้อย่างแน่นอน และนอกจาก etran myra ที่เตรียมจะถูกปล่อยออกมาให้เช่าแล้ว ETRAN ยังได้เตรียมจะเปิดตัว etran kraf ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารูปทรงสปอร์ตในราคาต่ำกว่า หนึ่งแสน บาท จากเดิมที่มีการตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สำหรับกลุ่มที่สนใจมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ซึ่งเมื่อเทียบราคาของรถกับสเปคที่เคยเผยออกมาก่อนหน้านี้ จัดว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ ตัวรถติดตั้งมอเตอร์ขับเคลื่อนขนาด เจ็ดพัน วัตต์ หรือประมาณ เก้าจุดสาม แรงม้า พร้อมแรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ไกล หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ด้วยแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบ แอมป์อาวร์ แรงดันไฟ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ก็เป็นอีกหนึ่งสตาร์ทอัพด้านยานยนต์ไฟฟ้าของไทยที่น่าจับตามองครับ หากมีรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติม เราจะนำมาเสนอให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ